สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติรับหน้าที่ดำเนินรายการ Arokaya Variety นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงนะครับแต่จะพาให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับจากเดือนมกราคมนะครับพุทธศักราช 2562 ที่ผ่านมาได้เกิดปัญหาฝุ่นขนาดเล็กนะครับหรือว่า PM 2.5 ในหลายพื้นที่ของภาคกลางและก็ภาคเหนือบางส่วนนะครับหลายๆท่านที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบคงจะลำบากไม่น้อยนะครับลำบากทั้งการใช้ชีวิตและคุณผู้ฟังรู้หรือเปล่าครับว่าลำบากไปถึงการกินด้วยวันนี้ผมมีข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังกันเผื่อในอนาคตเกิดปัญหาฝุ่นขนาดเล็กขึ้นอีกนะครับในหัวข้อเลือกกินอย่างไรในวันที่ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานจะเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามพร้อมกันช่วงหน้าครับ
ความรัก ไม่ใช่ผู้ร้าย สิ่งที่มันร้ายคือใจคน ฉัน เพิ่งเข้าใจความรักที่ผ่านมาผิดหวัง ต่อให้เคยปวดร้าว ฉันก็ต้องไม่กลัว บาดแผลที่แล้วมาจะคอยสอนฉันใหม่ ให้ไม่ทำผิดพลาดเหมือนเดิม ในครั้งนี้ฉันได้เจอกับเธอ อยากลองดูอีกครั้งเริ่มต้นไปตามหัวใจ จะไม่ยอมให้ความทรงจำที่เลวร้ายมาทำร้าย อยากจะรักต้องไม่กลัวเสียใจ ฉัน ยังไม่เข้มแข็ง และยังอ่อนไหวในบางวัน บอกตัวเองไม่เป็นไร กลัว แต่ก็ก้าวไป วางใจในพรุ่งนี้ มันจะต้องดีกว่า บาดแผลที่แล้วมาจะคอยสอนฉันใหม่ ให้ไม่ทำผิดพลาดเหมือนเดิม ในครั้งนี้ฉันได้เจอกับเธอ อยากลองดูอีกครั้งเริ่มต้นไปตามหัวใจ จะไม่ยอมให้ความทรงจำที่เลวร้ายมาทำร้าย ความหวังที่สวยงามในครั้งนี้แม้จะต้องเจ็บช้ำแต่จะไม่ผิดซ้ำเหมือนครั้งที่เคยเป็นมา อาจจะเป็นหนึ่งครั้งนี้ที่ได้มีรักที่ตามหา มันก็คุ้มที่ไม่กลัวเสียใจ ในครั้งนั้นที่โดนทำเจ็บช้ำเมื่อลองมองอีกครั้งฉันนั้นก็ทำพลาดไป ไม่ได้มีแต่เขาเท่านั้น ที่เลวร้ายส่วนหนึ่งก็ฉัน ที่ผิดครั้งหนึ่งเหมือนกัน ในครั้งนี้ฉันได้เจอกับเธอ อยากลองดูอีกครั้งเริ่มต้นไปตามหัวใจ จะไม่ยอมให้ความทรงจำที่เลวร้ายมาทำร้าย ความหวังที่สวยงามในครั้งนี้แม้จะต้องเจ็บช้ำแต่จะไม่ผิดซ้ำเหมือนครั้งที่เคยเป็นมา อาจจะเป็นหนึ่งครั้งนี้ที่ได้มีรักที่ตามหา มันก็คงที่ไม่กลัวเสียใจ
ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน ถึงได้จามอยู่ได้ตลอดวันจนไม่มีเวลาทำงานใครบ่นถึงฉันก็จามฮัดเชยฮัดเชยนะครับถ้าต้องร้องเพลงนี้ตลอดทั้งวันเมื่อหลายคนโดนพิษของอากาศหรือว่าฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 ไปรบกวนการหายใจจามบ้างไอบ้างภูมิแพ้กำเริบบ้างนะครับหลากหลายอาการที่คนกรุงเทพแล้วก็หลายพื้นที่กำลังเผชิญแต่นอกจากฝุ่นเหล่านี้จะรบกวนทางเดินหายใจแล้วนะครับในส่วนของระบบทางเดินอาหารหากมีการปนเปื้อนของฝุ่นก็สามารถทำให้ท้องเดินหรือว่าท้องเสียได้เช่นกันนะครับเรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมพร้อมกันดีกว่าครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
เรื่องของมลพิษทางอากาศในประเทศไทยนะครับนับวันยิ่งน่าเป็นห่วงนะครับและก็จำเป็นต้องกลัวกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของกลิ่นควันแก๊สพิษนะครับซึ่งสามารถก่ออันตรายแก่ร่างกายมนุษย์ได้ทั้งแบบที่รู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะครับรู้อีกทีก็อาจจะสายเกินแก้ไปแล้วก็ได้สามารถจะทำให้เจ็บป่วยหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับว่ากันว่าเรื่องอันตรายจากมลพิษทางอากาศเช่นกลิ่นควันแก๊สพิษก็ยังมีอีกหลายกรณีนะครับที่ทางนักวิชาการผู้สันทัดกรณีดร.ทัศนีพฤกษาสิทธิ์นะครับภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็ได้ให้ความรู้ความเข้าใจผ่านสกู๊ปหน้าหนึ่งเดลินิวมาบอกว่ามลพิษทางอากาศมีหลายชนิดได้แก่ฝุ่นละอองสารอินทรีย์ระเหยโลหะหนักและแก๊สต่างๆโดยแหล่งกำเนิดที่สำคัญได้แก่โรงงานอุตสาหกรรมการจราจรการก่อสร้างกิจกรรมในครัวเรือนนะครับการเกิดไฟป่าแล้วก็การย่อยสลายสารอินทรีย์โดยจุลชีพหากพิจารณาถึงโอกาสการรับการสัมผัสจากสารพิษทางอากาศของประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะในเขตเมืองแล้วเนี่ยแล้วก็คุณหมอบอกว่าอาจจะมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับดร.ทัศนีระบุว่าการจราจรการเผาไหม้เชื้อเพลิงของยานพาหนะเนี่ยก่อให้เกิดสารพิษที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับเช่นฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า 2.5 แล้วก็ 10 ไมโครเมตรนะครับสารอินทรีย์ระเหยง่ายเช่นสารเบนซินไซลีนแล้วก็ฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยนะครับสารอินทรีย์กึ่งระเหยเช่นสารพอลิไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนเป็นต้นนะครับนอกจากนี้กิจกรรมในชีวิตประจำวันบางอย่างก็อาจจะก่อให้เกิดมลพิษใกล้ตัวได้เช่นการจุดธูปนะครับจุดกำยานซึ่งมีการตรวจพบสารพิษอันตรายบางชนิดในควันธูปนะครับได้แก่โลหะหนักทองแดงตะกั่วสังกะสี เหล็กนะครับที่เป็นองค์ประกอบที่พบในฝุ่นขนาดเล็กสารเบนซีนโทลูอีนไซลีนอะไรพวกนี้เป็นต้นด้วยนะครับซึ่งจากตัวอย่างกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยนะครับสารพิษทางอากาศที่เกิดขึ้นโดยส่วนมากมาจากกระบวนการเผาไหม้สารอินทรีย์แบบไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับดร.ทัศนีบอกว่ากรณีที่บางพื้นที่มีการเผาไหม้ขยะในที่โล่งเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ถือเป็นเส้นทางการสัมผัสสารพิษทางอากาศในกลุ่มที่คล้ายการเผาไหม้สารอินทรีย์จากแหล่งอื่นๆเช่นกันนะครับแล้วก็อาจจะยังมีกลุ่มสารไดออกซินเกิดขึ้นหากมีการเผาไหม้ขยะพลาสติกร่วมด้วยนะครับทั้งนี้นักวิชาการภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมก็ยังบอกด้วยว่าอันตรายของสารพิษทางอากาศที่มีผลต่อสุขภาพมนุษย์มีหลายระดับนะครับบางชนิดก่อให้เกิดผลกระทบระยะสั้นมีอาการที่สังเกตได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายให้เป็นปกติได้บางชนิดก่อผลกระทบในลักษณะเฉียบพลันนะครับแล้วก็รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยบางชนิดก่อให้เกิดผลกระทบระยะยาวนะครับแล้วก็เรื้อรังจนก่อมะเร็งในระบบทางเดินหายใจแล้วก็ในอวัยวะบางแห่งได้นะครับในกลุ่มหลังนะครับร่างกายจะไม่แสดงอาการใดให้เห็นชัดเจนนะครับจนกว่าจะถึงขั้นตอนของการเกิดเซลล์มะเร็งโดยสารพิษทางอากาศที่ก่อให้เกิดเซลล์มะเร็งได้แก่สารเบนซีนนะครับอาจจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับสารเอทิลเบนซีนนะครับมะเร็งในท่อไตสารฟอร์มาลดีไฮด์และก็สารพอลิไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนบางชนิดอาจจะเกิดมะเร็งปอดแล้วก็ระบบทางเดินหายใจได้นะครับจากหลักฐานการตรวจพบสารพิษต่างๆในอากาศนะครับสะท้อนให้เห็นว่าอันตรายจากการรับสัมผัสสารพิษที่เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมองข้ามในยุคปัจจุบันแล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวโดยเฉพาะในเขตเมืองใหญ่การหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารต่างๆเป็นแนวทางที่ทำให้ลดผลกระทบที่อาจจะเกิดต่อสุขภาพของเราได้นะครับช่วงหน้าเรามาฟังกันต่อดีกว่านะครับว่าแล้วทำอย่างไรล่ะเราถึงจะไม่ป่วยจากฝุ่นขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 และอาหารการกินของภาวะฝุ่น 2.5 เนี่ยเกินค่ามาตรฐานจะต้องกินอย่างไรอดใจรอกันสักนิดนึงนะครับช่วงนี้ผมมีเพลงมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
เคยมีใครสักคนได้บอกฉันมา ว่าเวลาใครทำกับเราให้เจ็บช้ำใจ ลองไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน ถือมันอยู่อย่างนั้นและบีบมันไว้ บีบให้แรงจนสุดแรง ให้มือทั้งมือมันเริ่มสั่นใครคนนั้น ยิ้มให้ฉัน ถามว่าเจ็บมือใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ใครมาทำกับเธอให้เจ็บหัวใจ ก็แค่ให้ก้อนหินก้อนนั้นให้เธอรับมา เพียงเธอจับโยนให้ไกลสายตา หรือเธอปรารถนาจะเก็บมันไว้ หากยังยอมยังแบกไป หัวใจของเธอก็ต้องสั่น หากยังทำตัวแบบนั้น ถามว่าปวดใจใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ถูกเขาทำร้า เพราะใจเธอรับไว้เอง
ถ้าเปรียบก้อนหินเหมือนปัญหาที่เรากำไว้ในมือนะครับยิ่งบีบมือแน่นเท่าไหร่ยิ่งเจ็บเท่านั้นใช่ไหมครับคุณฟังแต่ถ้าเราลองปล่อยวางก้อนหินหรือว่าปัญหานั้นไว้แล้วค่อยๆแก้ไขมันเราจะผ่านปัญหาต่างๆนั้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติและองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับและขอให้บทเพลงก้อนหินก้อนนั้นบทเพลงของโรสศิรินทิพย์เพลงนี้ส่งกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับกลับมาที่ข้อมูลที่ค้างไว้ในช่วงที่แล้วกันก่อนดีกว่านะครับว่าเราจะทำอย่างไรเมื่อเรากำลังอยู่ในช่วงค่าฝุ่นเกินมาตรฐานกันดีกว่านะครับอาจารย์สง่าดามาพงศ์ที่ปรึกษากรมอนามัยก็ได้ให้ข้อมูลไว้นะครับว่าหากพูดถึงในแง่ของการปนเปื้อนอาหารไม่ใช่เฉพาะในช่วงนี้นะครับและก็ไม่จำเป็นต้องเป็น PM 2.5 เท่านั้นแต่ฝุ่นละอองธรรมดาก็สามารถตกเข้าไปอยู่ในอาหารได้นะครับกินเข้าไปแล้วมันก็อาจจะเป็นอาหารปนเปื้อนได้นั่นเองโดยการแบ่งการปนเปื้อนเนี่ยแบ่งออกได้เป็น2ลักษณะดังนี้นะครับ1คือปนเปื้อนเชื้อโรคอาจจะนำพาเข้าสู่ระบบทางเดินอาหารซึ่งไม่ใช่แค่ฝุ่นเท่านั้นนะครับแต่แมลงวันที่ไปตอมก็นำมาซึ่งพาหะของโรคได้เช่นโรคท้องเดินโรคไทฟอยด์อุจจาระร่วงเหล่านี้เนี่ยคือโรคที่เกิดจากอาหารที่ไม่มีอะไรปกปิดนะครับแล้วก็2คือปนเปื้อนโลหะหนักมาจากการเผาไหม้ของควันไอเสียรถยนต์ที่มากับฝุ่นละอองนะครับโดยเฉพาะพวกแคดเมียมตะกั่วนะครับซึ่งจะเข้าไปสู่โรคที่อันตรายต่อร่างกายสารพัดเลยนะครับเช่นโรคหัวใจโรคตับเส้นเลือดนะครับภาวะเจริญพันธุ์โครโมโซมแล้วก็เป็นตัวการทำให้เกิดโรคมะเร็งได้แล้วก็อาจจะทำให้มีความพิการแต่กำเนิดด้วยนะครับในช่วงวิกฤตแบบนี้เราต้องเลือกกินอาหารให้ปลอดภัยนะครับถ้าเรากินอาหารนอกบ้านไม่ว่าจะซื้อกลับไปกินในบ้านหรือว่านั่งกินในร้านไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารที่ไหนก็ตามนะครับถือว่าเป็นการกินนอกบ้านทั้งหมดดังนั้นอาจารย์สง่าก็แนะนำเคล็ดลับนะครับในการเลือกรับประทานอาหารที่ปลอดภัยเพราะว่าการรับประทานอาหารนอกบ้านถือว่าเป็นความเสี่ยงนะครับดังนั้นถ้าเราไม่ปฏิบัติตัวดังนี้ก็อาจจะทำให้ร่างกายของเราได้รับผลกระทบได้นะครับก็คือต้องสังเกตดูว่าร้านอาหารที่จะซื้อกับข้าวเข้าบ้านนั้นมีอะไรปกปิดหรือเปล่าอยู่ในตู้หรือเปล่านะครับหรือว่าอยู่ริมฟุตบาทถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าอันตรายจะเกิดขึ้นตามที่บอกไปข้างต้นดังนั้นพยายามเลือกร้านที่มีภาชนะปกปิดหรือว่าอาหารอยู่ในตู้นะครับข้อ2ต้องสังเกตร้านที่มีป้ายให้การรับรองจากทางราชการนะครับเช่นจากกรมอนามัยมีป้าย Clean Food Good Taste นะครับหรือใบรับรองจากกรุงเทพมหานครหรือว่าองค์กรท้องถิ่นคำว่าป้ายได้รับการรับรองคือได้รับการการันตีว่าผู้สัมผัสอาหารไม่ว่าจะเป็นคนปรุงผู้เสิร์ฟเจ้าของร้านก็ได้รับการอบรมถือว่าเป็นอาหารปลอดภัยในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับข้อ3ดูลักษณะของร้านเพราะว่าป้ายไม่ได้การันตีว่าจะสะอาดเสมอไปนะครับแต่ให้ดูลักษณะการประกอบการด้วยว่าโต๊ะเก้าอี้เป็นยังไง คนปรุงเนี่ยใส่หมวกหรือเปล่ามีผ้ากันเปื้อนหรือเปล่านะครับเล็บของคนทำอาหารยาวไปหรือว่าดำหรือเปล่าคนสัมผัสอาหารได้ปิดปากหรือไม่หรือว่าใช้หน้ากากอนามัยปิดไว้หรือเปล่านะครับบริเวณห้องอาหารโต๊ะเก้าอี้เป็นอย่างไรสกปรกเลอะเทอะมีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่านะครับคนจับต้องอาหารกับคนที่เก็บเงินเป็นคนเดียวกันหรือไม่เช่นร้านขายข้าวมันไก่เนี่ยคนที่กำลังหยิบไก่ใส่ในจานโดยใช้มือเปล่าๆเนี่ยนะครับขณะเดียวกันก็ไปเก็บเงินแล้วก็ทอนเงินด้วยซึ่งร้านเหล่านี้เนี่ยไว้ใจไม่ได้นะครับดังนั้นสิ่งที่เป็นข้อมูลทางกายภาพที่เราสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองในเบื้องต้นเนี่ยก็ควรจะตัดสินใจด้วยนะครับข้อ4ข้อสุดท้ายในร้านมีสารพัดเมนูอยู่ที่ตัวเราแล้วนะครับว่าเราจะเลือกกินเมนูอะไรอาหารที่สั่งเป็นอาหารที่ถูกหลักโภชนาการหรือไม่นะครับวิธีสั่งอาหารให้ถูกหลักโภชนาการก็คือสั่งอาหารที่มีอาหารครบ5หมู่สั่งประเภทต้มยำย่างอบนึ่งน้ำพริกนะครับถ้าสั่งผัดก็ได้แต่ต้องบอกว่าน้ำมันไม่เยอะนะครับหากสั่งเฉพาะเนื้อสัตว์อย่างเดียวโอกาสที่จะได้โปรตีนและก็ไขมันสูงก็มีอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เราสั่งให้ยึดหลักอาหารครบ5หมู่ก็จะดีที่สุดนะครับนอกจากการรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการแล้วการออกกำลังกายแล้วก็สุขภาพจิตนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญที่ควรดูแลให้ควบคู่ไปพร้อมกับการกินยิ่งในวันที่อากาศมีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานยิ่งต้องเคร่งครัดแล้วก็ดูแลสุขภาพมากขึ้นด้วยนะครับรู้อย่างนี้แล้วในวันที่ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานแบบนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากดร.ทัศนีพฤกษาสิทธิ์ภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและอาจารย์สง่าดามาพงศ์ที่ปรึกษากรมอนามัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ได้ดูชุดที่สั่งตัดมาพิเศษ ลมที่พัดปลายผมปลิวเป็นครั้งคราว มีคำถามว่าดูโอเคหรือเปล่า Yes มันดูดีที่สุดเลยไว้แก ลิปสติกฉันว่าแกเหมาะกับสีแดง และน้ำหอมกลิ่นนี้เขาชอบแน่นอน อย่าลืมส่งยิ้มแบบนี้ให้เขาทุกตอน จะดูดีที่สุดเลยไว้และเธอ กังวล ว่าเขามีใจบ้างไหมฮะ วิธีดูไม่อยากอะไร วันนี้เวลาได้เจอ แค่ลองมองในตาเขาถ้ามีสายตาแบบเดียวกับฉันที่มองแกตลอดมาก็แปลว่ารักหมดหัวใจ แกลองประคองมือเขาถ้ามีสัมผัสไม่ต่างจากครั้งที่ฉันเคยได้จับไว้แสดงว่าเขานั้นเฝ้ารอ ทั้งชีวิตอยากกอดคนที่เขารักและห่วงใย ที่สุดเลยว่าแกโอ้ ตอนเปิดเพลงกำลังกอดกันเต้นรำ ให้ซบอกซ้ายและฟังเสียงของหัวใจ กระซิบบอกไปว่ารักเขามากเท่าไหร่ จะดูดีที่สุดเลยไว้และเธอ กังวล ว่าเขามีใจบ้างไหมโห วิธีดูไม่อยากอะไร วันนี้เวลาได้เจอแค่ลองมองในตาเขาถ้ามีสายตาแบบเดียวกับฉันที่มองแกตลอดมาก็แปลว่ารักหมดหัวใจ แกลองประคองมือเขาถ้ามีสัมผัสไม่ต่างจากครั้งที่ฉันเคยได้จับไว้แสดงว่าเขานั้นเฝ้ารอทั้งชีวิตอยากกอดคนที่เขารักและห่วงใย ที่สุดเลยว่าแก เป็นคืนที่ดี ที่ฝัน สักที Yeah, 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 yeah. แค่ลองมองในตาเขาถ้ามีสายตาแบบเดียวกับฉันที่มองกันตลอดมาก็แปลว่ารักหมดหัวใจ แค่ลองประคองมือเขาถ้ามีสัมผัสไม่ต่างจากครั้งที่ฉันเคยได้จับไว้แสดงว่าเขา นั้นเฝ้ารอทั้งชีวิตอยากฉุดรั้งเอาไว้ไม่ให้ไปรักใครที่ไหนแต่ต้องทนไว้ที่เขาทำได้คือเฝ้ารอทั้งชีวิตอยากกอดคนที่เขารักและห่วงใย ที่สุดเลยเว้ยแก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับทางรายการมีหนังสือเล่มเล็กๆนะครับที่ทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ทำให้คุณฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและก็แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วเราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพียงแค่คุณฟังติดต่อเรามาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000นะครับหรือที่อีเมล vop@voiceofpeace.org และทางโทรศัพท์นะครับที่หมายเลข 053 242 654 นะครับและท่านสามารถเรียนบทเรียนทางไปรษณีย์พระคัมภีร์ออนไลน์ได้แล้วนะครับที่ www.study.voiceofpeace.org และสามารถแอดไลน์เพื่อรับข่าวสารจากเสียงสันติได้นะครับที่ Line Official Account ที่ @voiceofpeace ก็อย่าลืมแอดมาเป็นเพื่อนกับเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าพระเจ้าทรงปรากฏแก่เขาจากที่ไกลตรัสว่าเราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์เพราะฉะนั้นเราจึงมีความรักมั่นคงต่อเจ้าสืบไปพระเจ้าทรงเป็นความรักนะครับและพระองค์ทรงรักคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะอยู่กับเราในทุกที่ทุกเวลาและก็ในทุกสถานการณ์นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นและก็วางใจในพระองค์นะครับคุณผู้ฟังสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาวทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำ ฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา